ราณสถานวัดตองปุนะคะ
ครับสาราโดมนะครับ
ก็เป็น
แล้วก็
วัดเก่าแก
จะสำรับนะครับแบ่ง
่เป็นวัดมอญเก่าแก่นะคะ เคยลงคลิปไปแล้วนะคะก็
นะครับเป็นชุดๆให้เท่าเทียมกันหมดนะครับเท่ากัน
เป็นวัดเก่าแก่มีการศาลาการประเรียนที่เก่าแก่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโรงทานเยอะมากค่ะวัดตองปุคนเยอะมากนะคะนี่ก็เป็น
สำหรับน้ำดื่มนะครับเนาะ ท่านบางท่านหิวน้ำบ้างอะไรบ้าง
ศาลาการประเรียนเก่าแก่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ที่เคยลงทำคลิปไปแล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นศาลาประเรียนการเก่าแก่เนาะเดี๋ยวเราจะพาเดินชมบรรยากาศ งานกฐิน แต่ว่ายังไม่ได้ถวายผ้ากฐินนะคะ นี่ก็จะมีโรงทานเยอะมากนะคะ นี่ก็เป็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ อาจจะย้อนแสงนะคะทางนี้ พี่สวัยก็คุณเก๋สวัสดีนะคะ ขอบคุณพี่อูนะคะขอให้ทุกคนอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ กาแฟก็ได้ทำบุญต้นกฐินไป100 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นวัด ไม่ใช่วัดในหมู่บ้านตัวเองนะคะ ก็อยู่ในตัวอำเภอเมืองแต่ก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศเดี๋ยวเราจะไปชมด้านหน้าวัดกันนิดนึง ก็เป็นวัดมอญเก่าแก่วัดหนึ่งนะคะ
นะครับ
ใน
ท่านที่ยังไม่มีชุดไตรกฐินนะครับผ้าไตรกฐินนะครับ
จังหวัดลพบุรีนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ พี่อูก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
สามารถมาทำบุญได้ที่ หน้าศาลา
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
การประเรียนหลังใหญ่ได้นะครับยังเหลือนะครับยังเหลืออยู่
เป็นบรรยากาศนะคะทุกคน
นะครับ
เดี๋ยวเราจะ ยังไม่มีการถวายกฐินนะคะ ยังไม่มีต้องประมาณเที่ยงนะสงสัยทุกคนนะตอนนี้จะคนมา ลงทานเยอะมากลงทานเยอะนะคะ ได้ยินเสียงไหมทุกคนได้ยินเสียงไหม เราจะพาไปไหว้พระก่อนดีกว่าเนาะจะพาไปไหว้พระนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นข้างบนแป๊บนึง จะพาทุกคนไปไหว้พระก่อนนะคะ เป็นวิหารพระศรีอริยะเมตไตรนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นศาลาการประเรียนเก่าแก่นะคะ ในสมัยอยุธยาเลยนะคะ ทุกคนที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ แล้วก็นี่เป็น วิหารพระศรีอริยะเมตไตรนะคะ ก็มีพระประดิษฐานอยู่ภายในนะคะ อาจจะส่งเสียงน้อยหน่อยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนมาไหว้พระก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ถ่ายได้ใช่ไหมคะ นี่ก็อยู่ในพระวิหารนะคะ ยกมือกราบไหว้สาธุสาธุสาธุได้เลยนะคะ ทุกท่านนี่ก็เป็น พระวิหารเก่าแก่นะคะ เป็นพระวิหารโบราณนะคะ เป็นโบราณสถานของวัดตองปุนะคะ เคยทำคลิปลงไปแล้วนะคะ ก็เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ในสมัยก่อนด้วยนะคะ ที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารแห่งนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาไหว้พระก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อย ออกไปนะวันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งมานะคะ ทุกคนกลัว มันดูอลังการเกินไปเนาะขาตั้งอันใหญ่แล้วก็ ไม่ใช่ที่บ้านเราด้วยเนาะก็เลยใช้มือเซลฟี่นะใช้ไม้เซลฟี่ธรรมดานะคะ เลยตั้งกล้องไม่ได้นะคะ ทุกคน <laughs>
ห้ามเข้าไปยุ่งในบ้าน
เดี๋ยวเขาจะมองว่าเป็นนักข่าวเป็นอะไรอย่างนี้นะคะแบบชาวบ้านเขาไม่ค่อยรู้เนาะเขาก็จะมองเราว่าเป็นนักข่าวเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ
ห้าม ถ้าจะมา แค่หน้าบ้าน
ก็เลยไม่ได้เอาอันนั้นมา
ห้ามผ่าน
ไม่ได้เอาพี่สวัยก็ยกมือสาธุนะคะพี่สาว
สลับหลังไว้เลย
JR ก็ส่งสติกเกอร์มานะคะ นี่ก็เป็นวิหารเก่าแก่นะคะ มันจะเป็นเสาแบบนี้เลย เดี๋ยวขอกราบไหว้พระก่อนนะคะทุกคน
พรุ่งนี้
อธิษฐานได้เลยเนาะทุกคน นี่ก็เป็นพระ
ไม่อยาก
เก่าแก่หมดเลยนะคะ ที่ประดิษฐานนี่เป็นพระในสมัยก่อนเนาะ กาแฟอาจจะ
เนี่ยจะเราเรียก
ความรู้น้อยนิดนึงนะคะ ทุกคนจะอธิบาย
นี่มันก็ไม่ยอม
ละเอียดก็ไม่ได้เนาะ
แต่เราอีกค่ะเราคุกเลย
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมก็ขอให้ทุกท่านได้รับบุญในวันนี้ร่วมกันด้วยนะคะอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันด้วยนะคะ
ทนายมันบอกว่า ยอม เขายอมความ ไอ้ตัวมันบอกไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ขอปิดเสียงก่อนนะให้ชม